วัดท่ากกแห่ตำบลจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลเทียงตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีนายชลทิศจันสิงห์ นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานี นายดุสิตสิงห์คีรี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี นายชัยวัฒน์บุญชวริตประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี และที่ปรึกษาสมาชิกสมาคมสื่อมวลชน สื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมในพิธี เนื่องในวันนักข่าว หรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ 5 มีนาคม 2566 นายมนตรีศรีคำพานายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพู เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถกลางน้ำวัดห้วยกว้าง พร้อมทางคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลกุดชุมพู สมาชิกสภาเทศบาล นายทรงพลลาบเย็นกำนันตำบลกุดชุมพู ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่นายธาตรีพิบูลมนทาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้มอบหมายให้นายเอกพรวรรณประภาหัวหน้าแผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะร่วมจัดแสดงบูธนิทรรศการภายในงานวันเปิดโลกการศึกษาโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีณโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนายธีรพุทธคานทองเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีร่วมศึกษาดูงานโครงการศึกษาดูงานการเพิ่มประสิทธิภาพผลิตไม้ดอกไม้ประดับการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเลยภายใต้โครงการระบบส่งเสริมแบบแปลงใหญ่ปี 2566 อาชีวศึกษาอุบลราชธานีส่งนักศึกษาเข้าฝึกงานกับบริษัทโซนี่ประเทศไทยจำกัดแยกเป็นนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาการตลาด 9 คน โลจิสติกส์ 14 คน และธุรกิจดิจิทัล 9 คน รวมทั้งสิ้น 32 คน ออกเดินทางโดยมีคณะครูแผนกดูแลความเรียบร้อย นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายให้นายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off บทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนณ วัดศรีบุญเรืองบ้านคำบงตำบลสงยางอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีโรงเรียนสมเด็จในงานเปิดโลกการศึกษาโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2566 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 5 มีนาคม 2566 ณ โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานีต่ายอรไทยมาร่วมแสดงความยินดีและเชิดชูเกียรติให้กับศิลปินแห่งชาติปีพ.ศ. 2564 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งนักประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำคุณครูสลาคุณวุฒิณวัดพระใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มบริหารงานทั่วไปร่วมกับคณะครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโพนมิตรภาพที่ 5 โดยนายวีรชาติสานุสันผู้อำนวยการสถานศึกษาได้นำคณะครูและนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชา ณ วัดวันนวารี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ต้อนรับคณะนักศึกษาจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร ตามโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ และทัศนศึกษาดูงาน แกนนำกลุ่มอาชีพ และกลุ่มสตรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายย้อมคราม ทอมือบ้านนากลาง และชมแหล่งท่องเที่ยวหาดชมดาว ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี